ต่อไปยะติดที่หกครับเขาเจอคุณหลังสิมันโรมครับเปลี่ยนท่านประธานผมหลังสิมันโรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนตามยติที่ผมได้เสนอก่อนหน้านี้นะครับคือการขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาศึกษาแนวทางการรับมือความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาที่นําไปสู่ภาวะการลบซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการให้กําลังใจนะครับต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะครับของผู้ที่สูญเสียทุกๆคนนะครับขณะเดียวกันผมก็ขออนุญ,ญาตท่านประธานนะครับในการที่จะให้กําลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือพลเรลือนก็ตาม นะครับผมคิดว่าสถานการณ์แห่งความยากลำบากนี้เราจําเป็นที่จะต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับในการที่จะสนับสนุนและหาทางออกให้กับประเทศชาติให้ได้ในการอภิปรายที่จะนำเสนอเนื้อหานะครับและแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาผมมีต้องเรียนตดท่านประธานว่าด้วยด้วยเหตุที่ผมเป็นประธานกรรมธิการความมั่นคงแห่งรัฐและในวันวันนี้ตอนเช้านะครับก็ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยก็คิดว่าคงจะได้เอาข้อมูลหลายๆส่วนนะครับมาประกอบ และเราก็หวังว่ามันจะนําไปสู่การที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของข้อเสนอหรือแนวทางในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์และก็รวมไปถึงการหาทางออกในเรื่องของการรับมือเนี่ยผมอยากให้ท่านประธานนะครับได้เข้าใจว่ากัมพูชาต้องการอะไรผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่สําคัญลำดับแรกกัมพูชาต้องการพาประเทศไทยขึ้นสู่สานโลก ที่ผ่านมานะครับเขาพยายามทําทุกวิถีทางนะครับในการที่จะลากประเทศไทยขึ้นสู่สู่ส,สารโลกให้ได้หนึ่งในวิธีการที่เขาเชื่อว่าจะนําไปสู่การที่ประเทศไทยจะขึ้นสู่สารโลกเนี่ยนะครับได้นั่นก็คือการที่จะมีเหตุรุนแรงระหว่างสองประเทศกัมพูชาไม่ได้ต้องการนะครับใช้อาวุธเพื่อเอาชนะไทยแต่เขาต้องการที่จะใช้อาวุธเพื่อทําให้ไทยเป็นประเทศ ที่ก้าวลาวและลังแกกัมพูชานั่นคือความต้องการของรัฐบาลที่พนมเปนคือการสร้างภาพที่เวลวร้ายให้กับประเทศไทยให้ได้ที่ผ่านมานะครับผมชื่นชมในความอดทนอดกลั้นของทุกๆฝ่ายว่าเราอดทนอดกลั้นและเราพยายามที่จะหาทางออกนะครับโดยใช้กลไกทวิภาคีคกลไกในเรื่องของการเจรจาแต่ต้องยอมรับจริงๆว่า การที่ผู้นำบางประเทศที่ไม่ได้ให้คุณค่าต่อชีวิตของมนุษย์และพร้อมที่จะใช้วิธีการต่างๆนะครับในการที่จะยั่วยุและก้าวร้าวจนในท้ายที่สุดนำมาซึ่งนมาซึ่งการขัดกันทางอาวุธที่เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับผมนี่คือความโหดร้ายของผู้นำของฝั่งกัมพูชาที่ไม่ได้สนใจต่อชีวิตมนุษย์เลยแล้วมันทำให้กลไกในการที่จะแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติมันก็เกิดขึ้นได้ยากมากยิ่งขึ้น ผมเข้าใจครับผมเข้าใจดีว่าในวันนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องตอบโต้และผมคิดว่าเป็นสถานการณ์นะครับที่ประเทศไทยไม่มีทางเลือกเป็นอื่นนอกจากการตอบโต้และการตอบโต้ตามที่ได้มีการวางแผนของฝ่ายความมั่นคงก็คือเพื่อนำไปสู่การปกป้องประเทศไทยปกป้องอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยและที่สำคัญคือการปกป้องชีวิตมนุษย์ชีวิตประชาชน ชาวไทยอีกด้วยเราไม่อยากให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องปกป้องประเทศชาติของเราอย่างเต็มที่ดังนั้นครับท่านประธานครับผมจึงอยากจะใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอแนวทางนะครับซึ่งมีด้วยกันประมาณ6ข้อนะครับที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ประการแรกครับว่ากันในเรื่องการตอบโต นะครับผมคิดว่าประเทศไทยนะครับนอกจากที่เราจะต้องคำนึงในเรื่องของภาพของสายตาต่างประเทศที่มองสถานการณ์ความขัดแยง้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาแล้วเนี่ยการตอบโต้มีความจําเป็นแล้วผมค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าด้วยอาวุธที่มีเนี่ยนะครับเราจะไม่มีทางที่จะมุ่งหมายไปที่เป้าหมายที่เป็นพลเรือนนะครับแต่ว่าการตอบโต้ของประเทศไทยเนี่ยคือมีเป้าหมาย เพื่อที่จะทําให้ทางกัมพูชานะครับไม่สามารถที่จะใช้อาวุธยุทธุปกรณ์ที่อาจจะมีมีอยู่เนี่ยนะครับในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศการฆ่าผู้บริสุทธิ์นะครับการกระทําต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางการทหารซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์การตอบโต้แบบนี้เราจําเป็นที่จะต้องมองและก็เน้นย้ำนะครับต่อไปว่าการตอบโต้ในระดับนี้อาจจะเป็นระดับที่มีความจําเป็นเพื่อที่จะทําให้ ภาพใหญ่ของสถานการณ์คือประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ชนะในประเด็นที่สองครในเรื่องของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเราต้องยอมรับว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่การขัดกันทางอาวุธที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะนํามาซึ่งความสูญเสียจะนํามาซึ่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนเราไม่อย,อยากให,ให้เกิดขึ้น ผมกาลังพูดถึงตัวเลขนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับหลายแสนคนที่อาจจะได้รับผลกระทบไม่ใช่แค่เฉพาะที่สุรินทร์แต่ทุกอําเภอที่มีพื้นที่นะครับที่เป็นอําเภอชายแดนที่ติดก,กับทางกัมพูชาเนี่ยประชาชนทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบทั้งสิน้นดังนั้นผมคิดว่าแผนในเรื่องของการที่จะรองรับในเรื่องของการอบพยพในเรื่องของการเตรียมการเป็นเรื่องที่มีความจําเป็นอย่างยิ่ง ว่าเราจะดําเนินการอย่างไรข้าราชการทุกภาคส่วนจะต้องมีบทบาทในเรื่องของการเป็นผู้สนับสนุนเพื่อให้เกิดการอำนวยความสะดวกในการอบพยพไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่มเปราะบางอื่นๆต่อไปการอพยพเหล่านี้ในบางพื้นที่นะครับอย่างจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับได้มีการซักซ้อมเตรียมการมาเป็นเวลานานแต่บางพื้นที่บางจังหวัดบางอำเภอการเตรียมความพร้อมอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นระดับนั้น ดังนั้นในเมื่อท่านรัฐมนตรีช่วยมหาไทยนั่งฟังอยู่ตรงนี้ผมอยากจะเรียนไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าแผนในเรื่องของการอบพยพผู้คนเป็นเรื่องที่สําคัญวันนี้ปัญหาที่เราจะต้องจัดการเฉพาะหน้าและเร่งด่วนคือจะทํำยังไงให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของเราได้รับผลกระทบน้อยที่สุดผลกระทบมีแน่นอนนะการที่เขาต้องไปอยู่ศูนย์พักพิงการที่เราได้เห็นคลิปวิดีโอ นะครับภาพที่ออกมาแล้วจนกระทั่งวันนี้มีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยผลกระทบเกิดขึ้นแล้วแต่จะทำยังไงให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดแผนการเร่งด่วนต้องรีบออกมาและต้องมีประสิทธิภาพประการถัดมาประการที่สามในเรื่องของการแจ้งเตือนด้วยด้วยความเคารพต่อท่านประธานแล้วก็ต่อท่านรัฐมนตรีนะครับวันนี้เราได้มีการสอบถามนะครับไปยังกสทช ว่าระ,ระบบในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับเซลลบอดแคสต์นะครับจะมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่จะมีความสามารถเพียงพอหรือไม่ในการที่จะแจ้งเตือนประชาชนนะครับเพื่อให้เตรียมความพร้อมในการอบพยพในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงและเปลี่ยนไปในทุกนาทีต้องเรียนตามตรงครับท่านประธานว่าระบบแจ้งเตือนของเรายังไม่พร้อมผมคิดว่าเฉพาะหน้าเลยครับเราไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้มันจะลากยาวขนาดไหน แต่การทําให้เครื่องมือชนิดนี้ซึ่งเรามีบทเรียนแล้วนะครับจากกรณีตึกสอตองงถอล่มเนี่ยเรามีบทเรียนจากเรื่องแบบนั้นแล้วเราควรจะได้ใช้เครื่องมือนี้ในสถานการณ์นี้ได้แล้วพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเขาสมควรได้รับการเตือนภยัยการแจ้งเตือนอย่างมีประสิทธิภาพผมขออนุญาตนะครับเอ่ยถึงท่านปฏิดานะครับซึ่งเป็นสสที่นําเสนอยติแล้วเนื่องจากว่าเป็นเพื่อนในกรรมิการความมั่นคงเช่นเดียวกัน ท่านเองก็ได้ให้ข้อมูลกับผมว่าการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับมาอย่างกระชั้นมากและเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ประชาชนในพื้นที่นะครับมีเวลาไม่กี่นาทีในการที่จะเตรียมตัวดังนั้นผมคิดว่าเครื่องมือในเรื่องของเซล์บอร์ตแคสต์นะครับมีความจําเป็นและมีความเร่งด่วนในการที่จะนํามาใช้ผมคิดว่าอย่าอย่าไปคิดว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วดังนั้นเครื่องมือนี้ก็ไม่ต้องมาถูกพิจารณานํามาใช้อีกไม่ได้ฮนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะกินเวลานานขนาดไหนประการถัดมานะครับข้อเสนอถัดมาในข้อเสนอที่ผมอยากจะกลับเรียนต่อท่านประธานนึกนั่นก็คือในเรื่องของการใช้กลไกระหว่างประเทศท่านประธานครับการสู้รบครั้งนี้เราทุกคนรู้ครับว่าสุดท้ายไม่ว่าจะใช้อาวุธกันขนาดไหนจะ,จะยิงระเบิดกันมากน้อยเพียงไรมันจะจบลงที่การเจรจาแต่ณนะขณะที่จะมีการเจรจาในอนาคตเนี่ย เราจะทําอย่างไรให้ประเทศไทยของเราได้เปรียบและในขณะเดียวกันทั่วโลกสมควรที่จะเห็นว่าพฤติกรรมของทางฝ่ายกัมพูชาที่มีลักษณะของการยัออย่วยุเนี่ยแล้วก็ก่อความรุนแรงเนี่ยเราจะดําเนินการได้อย่างไรอย่างที่ท่านประธานคงทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการใช้กับระเบิดซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาอตอตตาว่านะครับนอกจากนั้นนะครับในเช้าวันนี้เราก็ได้เห็นภาพระเบิดนะครับ ที่มีเป้าหมายนะครับเป็นโรงพยาบาลและเป็นพลเรือนผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศที่มีมิตรประเทศมากมายการอำนวยความสะดวกให้บรรดาทูตก็ดีผู้ช่วยทูตทหารก็ดีได้รับฟังข้อมูลอย่างเรียลไทมและต่อเนื่องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากรวมไปถึงผมเสนอนะครับว่าเราสามารถเชิญทูตหรือผู้ช่วยทูตทหาร ในการไปยังพื้นที่ที่ใกล้ชิดเหตุการณ์เพื่อให้เห็นว่าพฤติกรรมของกัมพูชาที่มีเป้าหมายเป็นพลเรือนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเราไม่ได้จัดฉากเราไม่ได้ใส่ร้ายใครผมคิดว่านี่คือหนในเรื่องที่เราสามารถทําได้เพื่อให้ประเทศต่างๆทั่วโลกสามารถรับรูถ้ถึงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของทางกัมพูชากลไกที่สองผมคิดว่าเราเพิกเฉยต่อกลไกอาเซียนไม่ได้ ผมคิดว่าท่านรักษาการนายยกรัฐมนตรีต้องรีบยกหูต่อประธานอาเซียนในการที่จะพูดคุยรวมไปถึงแม้กระทั่งท่านประธานนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสนะครับมีเพื่อนสสหรือเพื่อนนักการเมืองที่อยู่ทางฝั่งมาเลเซียผมคิดว่าพวกเราทุกคนต้องช่วยกันฮนะต้องช่วยกันในการสื่อสารไปยังประธานอาเซียนซึ่งก็คือมาเลเซียให้เข้าใจถึงสถานการณ์ ผมยอมรับว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ทางมาเลเซียจะมีะแถลงการหรือมีจุดยืนในลักษณะที่เข้าข้างประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ผมคิดว่าเรื่องสำคัญก็คือเรามีหน้าที่ในการทำให้มิตรประเทศต,าต่างๆเข้าใจถึงสถานการณ์แล้วต้องไม่ตกหลุมพรางของกัมพูชาที่เขาพยายามจะสร้างเรื่องราวว่าประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กเราต้องช่วยกันในการสื่อสารเรื่องนี้ กลไกถัดมาไม่ว่าจะเป็น,นกลไกในเรื่องของ UNSC หรือ UNGA วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อสถานการณ์มาถึงขนาดนี้ประเทศไทยต้องโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศต้องดำเนินการในการยื่นเรื่องถึง UNSC อย่างเร่งด่วนฮะเพราะวันนี้มันชัดเจนแล้วว่าเป้าหมายของกัมพูชามันคือการโจมตีที่มีเป้าหมายในลักษณะของการเป็นพล,ละเลือนโรงพยาบาลต่าง กลุ่มเปราะบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการสู้รบได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดมีหลักฐานมีข้อมูลมากมายเรื่องนี้ผมคิดว่าเราจําเป็นต้องดําเนินการอย่างเร่งด่วนและรีบยื่นเรื่องถ้ากมพูชายื่นก่อนซึ่งแววมาว่าอาจจะยื่นแล้วเนี่ยเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้แต่ถ้าเกิดกมพูชายื่นไปแล้วเร,เรายังไม่ทันยื่นก็ใหญ่ชา้าพราะมีเช่นนั้นนะครับเราอาจจะตก เป็นจำเลยนะครับของนานาชาติได้เราต้องทำให้นานาอรารยประเทศได้เห็นเหมือนที่เราได้เห็นในวันนี้ประเด็นถัดมาฮะในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลท่านรัฐมนตรีทั้งหลายครับวันนี้ผมเข้าใจดีว่าเราอยากจะนำเสนอการเผยแพร่ข้อมูลอย่างรวดเร็วแต่ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ผมอยากจะให้ข้อคิดกับท่านเพราะวันนี้ผมเองก็ได้ข้อคิด จากตัวแทนนะครับของกองทัพไทยที่มาให้ข้อมูลที่กรรมธิการความมั่นคงวันนี้มีการรายงานข่าวครับว่าอาวุธที่ทางกัมพูชาโจมตีมาที่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่ผิดพลาดไปลงจุดนั้นไปลงจุดนี้การที่เราเผยแพร่ข้อมูลนี้เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีแต่มันมีเรื่องข้อเสียที่เป็นด้านกลับเช่นเดียวกันนั่นก็คือถ้ากัมพูชาเขานิเตอร์ ว่าโซเชียลมีเดียของเราพูดยังไงเรามีการสื่อสารเรื่องนี้อย่างไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะได้รู้ไงฮะว่าไอ้ที่เขายิงมาตรงนี้เนี่ยมันผิดพลาดเมื่อเขารู้ว่าผิดพลาดเขาก็จะมีการหันลำกล้องเพื่อจัดวางการยิงใหม่ที่จะทำให้ประสิทธิภาพของเขามันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นดังนั้นการรายงานข่าวที่รวดเร็วอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีผมเข้าใจดีครับว่า การไลฟ์สดการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราอยากจะให้ข้อมูลของประชาชนเนี่ยอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดว่ามันนําไปสู่การระบุพิกัดที่ชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยปรับปรุงวิถีกระสุนวิถีการยิงต่อไปซึ่งจะเป็นอันตรายนะครับต่อคนไทยและต่อการขัดกันทางอาวุธที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเจอะต่อไปได้นะครับประเด็นสุดท้ายครับที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ ให้ข้อมูลกับท่านประธานนะครับวันนี้ผมทราบนะครับมาว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการตั้งกําลังนะครับในพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานยกตัวอย่างเช่นที่ปราสาทพระวิหารเหตุผลที่เขาดําเนินการเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาต้องการปกป้องโบราณสถานอย่างไรแต่ที่เขาทําแบบนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อที่ว่าเขาจะใช้โบราณสถานเหล่านี้ซึ่งบางส่วนเนี่ยเป็นโบรดกโลกเนี่ยในการที่จะ พูดง่ายๆเป็นเกราะคุ้มกันของเขาเองเพราะเขารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศไทยไปโจมตีแล้วเกิดพลาดพลั้งไปโดนโบราณสถานโดยเฉพาะที่เป็นโรากโลกมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับในเวทีโลกแล้วเขาจะใช้เรื่องนี้แหละครับในการที่จะเพิ่มน้ำหนักในการที่จะดึงประเทศไทยเข้าสู่ศาลโลกต่อไปซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายต่อประเทศไทยได้ท่านประธานครับทั้งหมด 6ประการที่ผมได้นำเสนอต่อท่านประธานผมหวังว่ามันจะเป็นแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาผมยอมรับกับท่านประธานครับว่าผมนำเสนอยตินี้ด้วยความยากลำบากข้อมูลหลายส่วนเป็นข้อมูลลับข้อมูลหลายส่วนเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนข้อมูลหลายส่วนนะครับถ้าเรานำเสนอไม่ดีก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดและอาจจะกลายเป็นการเติมน้ำมันในกองเพลิง วันนี้นะครับผมยอมรับว่าพฤติกรรมยั่วยุพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของทางฝ่ายกรัรมพูชาเป็นพฤติกรรมที่ต้องถูกประนามแต่สิ่งสําคัญก็คือเราต้องมองให้เห็นถึงภาพใหญ่เราต้องมองให้เห็นว่าทางฝ่ายกัมพูชาต้องการอะไรเขานะครับพร้อมที่จะแพ้ศึกเขาพร้อมที่จะสูญเสียแต่ถึงที่สุดสิ่งที่ผู้นําของเขาต้องการคือการทําให้ประเทศไทยขึ้นสู่สารโลก สำหรับผู้นากัมพูชานะครับไม่ว่าศาลโลกจะตัดสินยังไงนะครับสำหรับพวกเขานะครับเขาถือว่าชนะแล้วเพราะเขาถือว่าเขาได้ดึงประเทศไทยเข้าสู่กลไกนี้แล้วเพราะเป็น,นกลไกที่ประเทศไทยไม่ต้องการไปถึงดังนั้นด้วยความเคารพนะครับและให้กําลังใจกับทุกๆครอบครัวกับประชาชนตามแนวชายแดนผมคิดว่าภาพใหญ่ที่เราต้องมองเราจะทํำยังไงนะครับที่จะชนะไม่ใช่แค่ศึกนะฮะแต่กระบวนการท่วงท่าต่างๆ ครั้งนี้เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขต่อไปในระยะยาวของคนทั้งสองประเทศขอบคุณครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของประชาไทยรวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเราด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา79บาทต่อเดือนหรือสมาชิกบนย t u b e เริ่มต้นเดือนละ35บาทหรือสนับสนุนประชาไทยรายบีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึกขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเราประชาไทยเสมอมา